จากผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่งเนาะเข้ามาในเมือง เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินเข้ามา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยว่า เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งอยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนเต็มที่ ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาขอบคุณค่ะ ว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามีขอบคุณมากค่ะ ลำบากลำบนก็ จะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณพวงมาลัยน้ำใจนะคะ พี่แจ็คนะคะน่ารักเสมอนะคะ วันนี้เราจะมีความสุขจากดีเจแดงนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ให้พวกมาลัยน้องแหม่มก็อย่าลืมพี่แดงด้วย สวัสดีนะคะพี่ออนะคะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หายขอบคุณมากนะคะพี่เต๋าไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี ลำบากลำบนก็จะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบพระคุณมากค่ะ ท่านใดที่เสียงปรบมือดังระวังแจ็คพอตนะคืนนี้ <laughs> งั้นแหม่มขออนุญาตใช้สองภาษานะคะสบายดีพี่น้องชาวลาวเฮานำเนาะยินดีต้อนรับที่อ้ายเพิ่นเดินทางมาจากนครเวียงจันทน์เจ้าเมื่อกี้น้องแหม่มเห็นฟ้อนงามงามแล้วก็กล่าวสวัสดีคนนี้คุ้นๆนะจำน้องไม่ได้เหรอพี่ ป๊าดเถอะ เป็นจังใดอยู่ดีไม่แห้งบ่ด้วย คิดฮอดเด้อขอบใจหลายที่มาอ่ะยินดีสาวเซ็กซี่มาด้วยอยากฟังเพลงอะไร